จากกรณีที่นางสาวมณีรัตน์ศรีคำพาอายุ 43 ปี ชาวชุมชนเก่าจานเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานี ว่าเมื่อเวลา 10:30 น.วานนี้ถูกคนร้ายขโมยเนื้อหมู 8 กิโลกรัม มูลค่า 1,000 บาท ที่วางไว้รถจักรยานยนต์หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ถนนนิตโยเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ หลังจากที่เข้าไปซื้อของในห้างประมาณ 30 นาที พอกลับออกมานะคะ เนื้อหมูก็หายไป โดยตำรวจชุดสืบสวนค่ะได้สอบถามข้อมูลและรูปประพันธ์ของคนร้ายจากผู้เสียหาย ทราบว่าเป็นผู้ชายนะคะ และยานพาหนะคล้ายกับคนร้ายที่เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันก่อนหน้านี้ค่ะ จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านผู้ต้องสงสัย พบนายวิสุวัฒน์หรือว่า X ค่ะ อายุ 33 ปี ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ภายในชุมชนสุขใจพัฒนา ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งจากการตรวจสอบภายในบ้านนะคะ ก็พบเนื้อหมูค่ะที่ถูกขโมยมา ถูกทำเป็นหมูทอด1จานกำลังจะกินกับลูก4คนค่ะ ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวน ซึ่งนายวิสุวัฒน์ค่ะให้การรับคำสารภาพค่ะ ว่าตนเองนั้นเป็นคนร้ายที่ไปขโมยเนื้อหมูของผู้เสียหาย ที่ลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้า จากนั้นค่ะ ก็ได้นำมาประกอบอาหารกินกับลูกๆ ซึ่งตนเองนะคะไม่ได้ทำงานอะไรเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูก4คนค่ะ อายุตั้งแต่ 3-10 ขวบ ที่ตนทำไปนะคะ ก็เพราะว่าไม่มีเงินใช้จ่าย แล้วก็ซื้ออาหารให้ลูกกินค่ะ โดยจะขับขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปตามตลาดสด และหน้าห้างสรรพสินค้า เมื่อพบว่ามีใครค่ะนำอาหารหรือว่าสิ่งของแขวนไว้ที่รถ ตนก็จะเข้าไปขโมยแล้วก็นำกลับบ้าน เพื่อทำกินภายในครอบครัว โดยไม่ได้นำไปขายต่อแต่อย่างใดค่ะ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งในข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ และจะได้สอบสวนขยายผล เนื่องจากว่าผู้ต้องหานะคะก่อเหตุมาหลายครั้ง ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อร่อยอยู่ใช่ไหมเอามาเยอะ
523แยกหมากแข้ง
เอ๊ะติดคุกเหรอ
ลูกชิ้นปีกไก่
ไม่เคยครับผมกลัวครับผม
จะกลัวใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วถ้า เมียอยู่ไหม
เมียเลิกกันครับอยู่
อยู่กับลูกลูกกี่คนผู้หญิงผู้ชายอายุ
4 คนครับ
ประมาณ8:30เขาบอกว่า8:30จอดรถ
ตลาดเมืองทองใช่ไหม
ครับหน้าเมืองทอง
หน้าเมืองทองนะ
หน้าธนาคารครับผม
แสดงว่าพอออกจากแมคโครแล้วก็ย้อนมา
ครับผมมาทางเสียง ครับ
นี่มึงตัดเรียนเข้าไปเข้าซอยไหนซอยน้องตู่อ่ะ